กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทาง มาติดตามแนวทางสูตรเด็ดสูตรดีสูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ก้อมนี่เพิ่นก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเพิ่น เฮ็ดมีศาสตร์คำนวณค่ะศาสตร์คำนวณเลขวิ่งของอาจารย์ก้อมนี่ถ้าเพิ่นได้ให้มาตัวใดนั้นบ่มีพลาดค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมงวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ อาจารย์ก้อมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ก้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์กอมค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้มาติดตาม เลขสูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วอาจารย์ก้อมเพิ่นก็ให้วิ่งมาเนาะค่ะวิ่ง6วิ่ง7ค่ะท่านผู้ชม แตกค่ะท่านผู้ชมแสนแตกค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งนี่สายนักวิ่งนี่ รวยค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ ก็ได้มาติดตามสูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมอีกรอบหนึงค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ก้อมเพิ่นก็ ให้สูตรคำนวณมา สิเป็นตัวใดนั่นก็ไปฟังจากปากอาจารย์ก้อมพร้อมๆกันค่ะ ค่ะอาจารย์ก้อมสูตรคำนวณงวดนี้ได้ตัวใดคะอาจารย์
วิ่งศูนย์ ร่องหนึ่งอันเด่นเด่นศูนย์ร่องหนึ่ง
เด่น
รูดทั้งวิ่งทั้งรูดเลย
ค่ะ
วิ่งรูด
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งนี่มาแน่นอน
ค่ะ
บ่พลาดดอก
วิ่งนี่เนาะค่ะเนาะ
วิ่งนี่บ่พลาด
ค่ะวิ่ง0วิ่ง1ค่ะ
วิ่งศูนย์เด่นศูนย์แล้วล่ะ
ค่ะ
เด่นแฮงคือศูนย์แม่นบ่คะ
แมน
รองนี่คือหนึ่ง
ร่องคือหนึ่งรูดไปเลยศูนย์กับหนึ่งนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ่มีพลาด
ค่ะ
คันรูดวิ่งโอ้วิ่งนี่กับรูดนี่สู้งวดนี่คันรูดนี่ขาดปัด
ค่ะ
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 บ่มีพลาดจักเถื่อตามแต่เฮ็ดคำนวณมานี่
ค่ะ
ค่ะ
ตามที่ทีมงานได้มาติดตามก็บ่ทันพลาดจักงวดค่ะท่านผู้ชมก็
ค่ะ
ก็แม่นอยู่คันผู้ใดเบิ่งก็เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คันสิว่าโม้ว่าคุยก็เห็นความจริงอยู่เว้า
ค่ะ
ค่ะ
ไป
ค่ะ
ค่ะ
หมวดเบิ่งหันกับเขาปัดเนาะค่ะ
เขาปัดแต่คามีทีมงานของเพิ่นนี่มาเอายามใดเด็กวิ่งบ่หลุดจักเทื่อเดะ
แม่น
ค่ะ
บ่พลาด
ค่ะ
ค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
บ่พลาด
ค่ะ
แต่ว่าชุดนี้ศูนย์กับหนึ่งนี่มาแน่
ค่ะ
รูดไปเลยคันผู้มักรูดนั่นรูดศูนย์รูดหนึ่งนี่โอ้ยได้เงินทุกงวด
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคันสิให้จับให้มันก็สิมี02 03 04 00 60 80 01แล้วบาดนี้คันอันหนึ่งนี่ก็12
ค่ะ
13 14 17 19นี่ล่ะ จับให้พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อาจารย์จับให้ทุกตัวแม่นบ่คะ
ลองจับให้เบิ่งสุดนี่
ค่ะ
คันบ่เข้าในตาพวก FC นั่นก็ให้เพิ่น รูดเอาเอง จับเอาเอง
ค่ะ
นี่ลองจับลองอันนี้ให้เบิ่งบ่ต้องว่าให้เพิ่นคำนวณยากอีกนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แนวทางตัวนี้คืออาจารย์จับให้เนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมักหรือบ่มักหรือจังใดก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ให้เลขสูตรคำนวณของเพิ่นมาเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่มีพลาดแน่นอนค่ะท่านผู้ชม ค่ะอาจารย์เป็นไปเป็นมาจังใดจังใด0กับ1
โอ้มันก็มีสูตรอันเทคนิคในตัวเองนี่ล่ะ
ค่ะ
ได้0กับ1นี่
ค่ะ
ค่ะ
FC สนใจนี่วิ่งไปโลด0กับ1นี่ลูดปัดขาดปัด
ค่ะ
วิ่งหน่อยเลยหน่อยวิ่งหลายหลายหลาย
ค่ะ
ค่ะ
อันพวกฝ่ายสองตัวนี่จับให้นี่ก็ว่าเป็นขาดปัดคือกันอยู่
ค่ะ
คันบ่ถือใจละกะพานเนาะ
ค่ะ
คันมักกะจัดไปทีล่ะ
ให้ไปเป็นแนวทางเนาะ
ให้เป็นแนวทางไปเบิง
ค่ะ
คันบ่มักงวดนี่ก็เอาไว้รองวดหน้าถาเบิงอีกก่อนคันบ่แม่นหายายนี่ขี้ตัวเพิ่นสิว่า
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเรื่องจริงมันบ่ได้ตัวดอกบอก
ค่ะ
ให้เบิงให้ FC เบิงให้เพิ่นสนใจนำเนาะ
ค่ะ ตามคำนวณออกมาได้เนาะ
ตามคำนวณออกมานี่บ่มีพลาดจักเทื่อดอก
ค่ะ
ถือคู่เทื่ออยู่เพิ่นสิว่าถือเจ้าคือบ่ซื้อเอาก็ซื้ออยู่พอได้ใส่ได้ซอยเด็กน้อย
ค่ะ
ก็ตามอันผู้เฒ่าซื้อเนี่ยเนาะก็บ่ได้ว่าซื้อเป็นหมื่นเป็นอิหยังคือเพิ่นเป็นพัน
ค่ะ
ซื้อ9 บาท10 บาทพอได้ลองเล่นเทิงเฮ็ดเทิงซื้อเองนี่ล่ะ
ค่ะ บาดนี้วิ่งศูนย์นี่ อาจารย์นี่จับให้ตัวใดแน่เนาะอาจารย์ทวนให้ฟังแหน่ศูนย์นี่
พวกไฟศูนย์บ่ก็02 03 04 00 60 80 01นี่ละพวกไฟศูนย์คันถามมันบ่เบิดบ่ครบก็จังจัดใส่เองรูดเอง
ค่ะ บาดนี้ขอให้อาจารย์เน้นให้แน่ขั้นศูนย์นี่เน้นให้แน่จักตัวอาจารย์มักตัวใดแห้งศูนย์นี่
ก็พวกศูนย์นี่บอก
ค่ะ
ก็มัก02นี่แหล้ว
02นี่นัก
ก็คิดว่าในใจ
ในใจอาจารย์
เจ้าของนี่ก็มักศูนย์ล่ะพวก FC เพิ่นว่าบ่แม่นดอกก็มักตัวนี้ก็ให้เพิ่นเลือกเอาจังซี่นะ
โอ้
ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ก็บ่ค่อยอยากเน้นดอกให้เพิ่นซื้อเอาผู้ใดเพิ่นมักก็มักตัวนั้นตัวนี้ก็ให้เพิ่นซื้อจับเด่นไปเล็กน้อยไปจังซี่นะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นอยากจัดหนักก็จัดไปทีล่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอาจารย์นี่มัก02หลายกว่าหมู่
มักศูนย์อยู่แล้วล่ะคันแม่นมีเงินคือเพิ่นน่ะบ่วิ่งศูนย์
ค่ะ
ว่างไปเป็นหมื่นสองหมื่นพุ่นแหล้วคันสำหรับอาจารย์เองนี่ศูนย์นี่
ค่ะค่ะ
รูดศูนย์เนาะอาจารย์เนาะ
รูดศูนย์
ค่ะ
รูดไปเลย
ค่ะ
รับรองว่าบ่ผิดหวังหนึ่งนั่นเป็นตัวรองรูดก็รูด
อืม
แต่ว่าจับให้คันบ่ถือใจนี่ก็
ให้
จับไหม
พิจารณาเอาเนาะอาจารย์เนาะ
พิจารณาตัวเองเบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าก็ให้ไปเบิด นี่ล่ะ ไปซื้อเบิ่ง
ให้ไปเบิดแล้ว
หาโชคหาหมาน
ให้ไปเบิดครบทุกสูตรแล้วเนาะอาจารย์เนาะที่อาจารย์คำนวณมาไว้คือกันกองมาแล้วว่าซั่นซะ
แม่น กันกองไว้
คือตัวนี้ล่ะ ตัวที่อาจารย์กันออกมาเนาะ
แม่น
ค่ะ
เท่านี้ล่ะก็บ่มีหยังหลายดอกขอให้โชคให้หมาน
ค่ะ ค่ะ
ทุกผู้ทุกคนผู้ใดเบิ่งคลิปนี่ก็ให้ร่ำร่ำรวยรวย
ค่ะ
ค่ะ
มีเงินมีทอง เจ้าของช่องเพิ่นก็ให้ ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคน
ค่ะส
ค่ะ
ทีมงานของ
า
สาธุค่ะ
เพิ่นมาหลายๆนี่ก็ร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ก้อมหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางสูตรคำนวณดีๆเด็ดๆกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคกับสิพาท่านผู้ชมนี่ มาเบิ่งตัวเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมเนาะค่ะ อาจารย์ก้อมเพิ่นก็ให้เลขสูตรคำนวณมาเลขวิ่งเพิ่นก็เข้า2งวดซ้อนแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็เป็นงวดที่3เนาะค่ะที่อาจารย์ก้อมเพิ่นให้สูตรคำนวณมาค่ะท่านผู้ชม สูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมนี่ก็เด็ดบ่ค่อยค่ะท่านผู้ชมสำหรับ ท่านผู้ชมที่เป็นนักวิ่งก็ บ่เสียใจค่ะ บ่มีผิดหวังกับอาจารย์ก้อมเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขสูตรคำนวณที่อาจารย์ก้อมให้มางวดนี้ก็วิ่ง0กับ1ค่ะ อาจารย์ก้อมเพิ่นก็ว่าเน้น0 02 03 04 00 12 13 14 60 80 01 อาจารย์ก้อมเพิ่นก็ให้กัน17กับ19เนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งค่ะ นี่ก็เป็นเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมค่ะ งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง กับแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ